นี่ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะจ๊ะที่บุคคลสำคัญของโลก คือคุณครูได้ให้โอกาสตัวเองมา ปฏิบัติธรรมนี่นะจ๊ะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียว ครูไม่ใหญ่ไม่ได้ยกย่องคุณครูเกินความเป็นจริงเลยที่ยกย่องให้ท่าน เป็นบุคคลสำคัญของโลกเนี่ยนะจ๊ะ อืมนักเรียนคงจำได้นะ <laughs> แต่โลกนี้ขาดแคลนครู
เราก็พูดทั้งโลก
อ๋อนี่จ้ะ <laughs> สำคัญนะสำคัญ ครูก็มีอยู่สามท่าน เป็นหลักๆนี่นะจ๊ะ ท่านที่หนึ่ง
ครูที่บ้าน
อาครูที่บ้านคือ
คุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่นี่นะจ๊ะ ครูท่านที่สอง
ที่โรงเรียน
ที่โรงเรียนนี่นะจ๊ะ ครูท่านที่สาม
ที่วัด
ใครจ๊ะ
พระ
นี่พระครูแก้วเออนี่เนาะ โลกขาดแคลนครูทั้งสามท่านนี้ไม่ได้เลย นี่จ้ะ โอ้ เราเกิดมาก็ไม่ใช่ว่า แม้เราจะเกิดมานับภพนับชาติไม่ถ้วนนะจ๊ะ เหลือเชื่อแต่ก็เป็นความจริง เกิดมาใหม่ก็ยังไม่รู้อะไรเหมือนกัน ก็ต้องมาเรียนรู้ใหม่ในเรื่องเก่าๆซึ่งจะไม่ต้องมีครูเรียนรู้เองก็ไม่ได้ด้วย นี่นะจ๊ะ นั่นคือ คุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยนะจ๊ะ ท่านก็สอนให้เราได้ มีชีวิตอยู่อะไรต่างๆอย่างไรนี่ ไม่น่าเชื่อนะ แค่จะเอาอาหารเข้าปากข้างหน้าของอร่อยๆนี่นะ เรายังไม่เป็นเลย นี่ท่านต้องเป็นครูทั้งสอนทั้งเชียร์ทั้งโอ้สารพัดเนาะ นี่จ้ะ เพื่อให้อาหารไปเป็นคิ้วเป็นขนตาเป็นจมูกเป็นปากอะไรต่างๆที่ท่านให้มาเพื่อสิ่งเหล่านี้จะได้เจริญเติบโตต่อไป นี่ไง แต่ว่าท่านก็มีขอบเขตจำกัดในการสอน จะต้องให้ครูท่านต่อไปสอนต่อ ที่โรงเรียนนี่นะจ๊ะเหมือนไม้ผลัดที่ส่งกันต่อๆไป นี่จ้ะ ครูท่านนี้อยู่ที่โรงเรียนนี่คุณครูนี่สำคัญนะ รู้ตัวเปล่าจ๊ะ
รู้
รู้ตัวไหมคุณครู
รู้
นี่เนาะอ๋อนี่จ้ะ นี่บิดามารดาก็ได้มอบสิ่งที่รักที่สุดคือลูกนี่แหละ ลูกหญิงลูกชายไปให้ คุณครูที่โรงเรียนเนี่ยสอนต่อ สอนทั้งวิชาชีพและวิชาชีวิต เพื่อให้ดำเนินชีวิตได้ถูกต้องนี่นะจ๊ะ ชีวิตต่อจากนี้ไปแล้วต้องเป็นเรื่องของครูที่จะต้องสอนจะต้องทำมาหากินทำมาค้าขายทำมาสร้างบารมีกันอย่างไรนี่นะจ๊ะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียว ถ้าคุณครูที่สองนี้ รักเด็กนักเรียนเหมือนลูกของตัวเนี่ยอะไรมันก็ง่ายหมด ถ้ารักนักเรียนเหมือนเหมือนลูกเนี่ย ก็จะให้แต่สิ่งที่ดีที่สุด นี่นะจ๊ะ จะเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดี ทั้งเชียร์ทั้งชมทั้งให้กำลังใจสารพัดทุกอย่างเลย ครูท่านที่สองจึงสำคัญทีเดียว ประดุจตู้เซฟนิรภัยตู้นิรภัยเนี่ย ที่เก็บรักษาสิ่งที่บิดามารดาของนักเรียนหวงแหนมาก นี่เนาะ ที่จะต้องดูแลให้ดีให้ปลอดภัยทั้งชีวิตในปัจจุบันและชีวิต ในอนาคตด้วย นี่จ้ะคุณครูจึงสำคัญมากนะ เพราะนักเรียนทุกๆคนนี่ มีบางสิ่งที่แสวงหาและต้องการจากครูจ้ะ บางสิ่งที่แสวงหา
คนคงคล้ายอีกหลายหลายคน ที่กำลังแสวงหาบางสิ่ง ที่จะเชื่อมต่อกับความสุขที่แท้จริงแต่คุณก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร คุณผ่านวิธีต่างๆมามากมายแล้วมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ สิ่งที่คุณต้องการ คุณลองหลับตาเบาๆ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 นึกถึงดวงตะวันที่สว่างอยู่กลางกายของคุณ นึกอย่างสบาย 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 แล้วคุณจะพบว่าบางสิ่งที่แสวงหา อยู่ตรงนี้ตรงนี้เอง
ทั้งผู้ปกครองและก็นักเรียนต้องการความช่วยเหลือจากครูมากเลย ในการที่จะถ่ายทอดความรู้เรื่องราวที่สำคัญ สำหรับชีวิตทีเดียวนะจ๊ะ นี่เป็นเรื่องสำคัญทีเดียวเพราะนั้นครูเนี่ย จะทำเพียงแค่เลี้ยงชีพอย่างเดียวไม่พอแล้วแหละ เราต้องทำด้วยหัวใจนี่นะจ๊ะ หัวใจที่ยิ่งใหญ่ ที่จะถ่ายทอดสิ่งที่ดีๆให้กับ ลูกศิษย์ของเรานี่นะจ๊ะ ยิ่งตอนนี้มีสัญญาณที่ดีๆเนี่ยครูให้โอกาสตัวเองมาปฏิบัติธรรม และก็มีผลการปฏิบัติธรรมด้วย โอ้ นี่นี่นะจ๊ะเราลองนึกภาพต่อไปสิว่า ถ้าหากว่าคุณครู two in one นี่นะจ๊ะ สอนทั้งวิชาชีพและวิชาชีวิตและประสบการณ์ภายในที่ตัวท่านเข้าถึง อะไรมันจะเกิดขึ้นกับนักเรียน อะไรจะเกิดขึ้นกับผู้ปกครอง อะไรจะเกิดขึ้นกับชุมชนนั้นอะไรจะเกิดขึ้นกับสังคมอะไรจะเกิดขึ้นกับโลกใบนี้ นี่เนาะ นี่จ้าลองมองกันต่อๆไปเพราะนั้นครูสำคัญมากเลยครูท่านที่สองนี่นะจ๊ะ แต่วันนี้เดี๋ยวจะมีผลการปฏิบัติธรรมของท่านครูที่ท่านที่สามอยู่ที่
วา
นี่วัดนี่นะพระครูนะพระครูยังอยู่เปล่าจ๊ะเนี่ย
อยู่
พระครูแก้วนะ
ยังอยู่
<laughs> พระนะจ๊ะ
ครับ
นี่จะสอน วิชาชีวิตที่จะทำให้ พ้นโลก คุณครูสอนให้ทันโลก
ครับ
นี่นะ ครูครูที่สามอยู่ที่วัดสอนให้พ้นโลก ตรงนั้นก็ขาดไม่ได้เลยต้องส่งกันต่อๆกันไปเรื่อยๆเหมือนไม้ผลัดนี่นะจ๊ะ